สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ด้วยนะครับวันนี้ก็บรรยากาศน่าจะสดใสครับแดดน่าจะมานะครับเพื่อนๆแดดน่าจะแรงอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็มาเดินดูเลยครับต้นเมลอน สำรวจแถวแรกก่อนเลยนะครับเขาเริ่มออกดอกตัวผู้มาแล้วนะครับ เริ่มออกดอกตัวผู้มาให้เห็นแล้วนะครับ ดูว่ามีหนอนมีแมลงไหมครับ ระวังอย่างเดียวนะครับ เพี้ยมดต้นเพี้ยมดนี่ครับต้นนี้ล้มนะครับ นี่แขนยาว ไปนะครับ ผมมาต้องทำให้เขานะครับเราต้องสำรวจตอนเช้าทุกวันนะเพื่อนๆ โตไวเกินคาดนะครับเพื่อนๆโตไวนะครับ ก็ค่อยมาไล่เด็ดพันยอดเขานะครับเช้า โตไวแล้วนะครับ พันยอดไปเมื่อวานนี้วันนี้ขึ้นมาอีกแล้วยาวแล้ว ต้นก็เตี้ยอยู่นะต้นเตี้ยอยู่อย่าตามมาทันนะครับ วันนี้แดดดีๆเดี๋ยวมา ดูแขนงนะครับว่าไว้ข้อที่9นะครับ ข้อที่9ข้อที่10กับ11นะครับ อันนี้ก็เป็น สูง8คูณ11นะครับเอ้ย5คูณ11นะครับเขาเริ่มยาวแล้วนะครับนี่เห็นไหมเพื่อน เริ่มสูงขึ้นมาเหมือนกันแล้วครับแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับ นี่อย่าเขาพันยอดนะครับเพื่อนๆพันยอด เขาพันให้เขานะครับ มีอยู่1 2 3 4 5 5ต้น6ต้นนะครับ เขาพันนะครับเขาจะได้สูงไวนี่เขาเริ่มยาวแล้วครับเห็นไหม ตั้งรวมไม่เกิด มีลูกให้กินแน่นี่ดอกตัวผู้ออกมาแล้วนะครับ ดอกตัวผู้ออกมาเต็มตัวรอดอกตัวเมียเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องเด็ดดอกตัวผู้ออกนะ เพราะเราไม่ต้องการดอกตัวผู้นะ ดอกตัวผู้จะล่อแมลงมานะครับ คาดว่าเดือนนี้น่าจะมีลูกนะครับเอาดอกตัวผู้ไปก่อนนะ ดอกตัวผู้ไม่ใหญ่นะครับ เหมือนจะ ไม่ค่อยใหญ่นะครับเพราะว่า ฝนมันตกบ่อยด้วยฝนตกทุกวันเลยนะตอนเย็นๆนะเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับทุกวันนะครับ ว่ามีการเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดเลยนะครับ วันที่ 19 สิงหานะครับตอนนี้วันนี้วันที่ 16 กันยานะครับ ใกล้จะครบเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ถุง5 คูณ 11ผมบ้างนะครับว่าจะมีลูกไหมครับ ว่าลูกเขาจะเป็นยังไงปกติไหมหรือว่าเกี่ยวกับถุงไหม ถ้าไม่เกี่ยวกับถุงก็เท่ากับว่าถุง5 คูณ 11ปลูกได้นะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆ